เราจะลอกงานของคุณ Hans Rosling ดูการกระจายตัวของ Data Point ของเรามันเป็นแบบไหนนะครับ สนุกมากนะแบบปั๊บปั๊บปั๊บนะครับบน YouTube เนี่ยจะมีวิดีโอชื่อว่า Hans Rosling นะครับ 200 Countries 200 Years in 4 Minutes นะฮะของ BBC เป็นคลิปนะครับที่มี 11 ล้านวิวนะครับเราโพสต์เมื่อ 14 ปีที่แล้วนะครับ Data Set ชุดนี้ก็คือ 300 ปีเนาะแล้วไอ้ตอนที่ผมทำอันเนี้ยผมก็คิดว่าเอ๊ะแล้วประเทศไทยเราอยู่ตรงไหนถูกไหมอ่ะอยากรู้ป่ะ <laughs> สำหรับคอนเทนต์ของ Bitkub ของเราในวันนี้นะฮะก็มีที่มามาจาก Dataset ชุดหนึ่ง ถ้าเกิดว่าใครได้เริ่มเข้ามาในสาย Data หรือว่าเริ่มไปเรียนไม่ว่าจะเป็นการทำ Visualization หรือว่าการเรียนภาษา R หรือภาษา Python เนี่ย Dataset ชุดเนี่ยมักจะถูกนำหยิบขึ้นมาใช้นะครับเป็นตัวอย่างแล้วก็ให้เราได้ฝึกฝีมือกันเนาะทำโจทย์เล็กๆน้อยๆกัน ผมเนี่ยตอนช่วงแรกๆที่เริ่มเข้าสู่การทำงานสาย Data เนี่ยก็มี Data ชุดนี้นะครับที่เอาไว้แบบ experiment นะครับจริงๆแล้ว Data ที่มีไว้สำหรับการฝึกนี่มันมีเยอะมากนะครับแต่ว่าเดี๋ยวมีโอกาสก็จะมาเล่าให้ฟังแต่ละอันละกันเนาะเพื่อให้แบบใครที่สนใจในการแบบทดลองเอา Data ไปฝึกกันเนี่ยจะได้มีความเข้าใจในตัว landscape ของ Data ที่ใช้ในฝึกเนี่ยมากขึ้นนะครับทีนี้ที่มาของ Data ที่จะเล่าในวันนี้นะฮะก็คือมันเริ่มมาจาก YouTube คลิปหนึ่งนะฮะจริงๆจะบอกคลิปหนึ่งก็ไม่ถูกเนาะจริงๆต้องบอกว่าหลายคลิปเดี๋ยวขึ้นจอให้ดูนะฮะบน YouTube เนี่ยจะมีวิดีโอนะครับชื่อว่านี่นะครับ Hans Rosling นะครับ 200 Countries 200 Years in 4 Minutes นะฮะของ BBC เป็นคลิปนะครับ 4 นาทีนะครับที่มี 11 ล้านวิวนะก็คือว่าเราโพสต์เมื่อ 14 ปีที่แล้ว ก็เป็นคลิปวิดีโออันหนึ่งที่มีชื่อเสียงนะครับแล้วก็ถูกหยิบขึ้นมาพูดกันบ่อยๆในวงการเนาะถ้าเกิดใครแบบสนใจเรื่องของ Data Storytelling หรือว่าเรื่องของการทำ Visualization นะครับก็คลิปวิดีโอนี้ก็มักจะถูกนำมาอ้างอิงหยิบขึ้นมาพูดถึงเสมอนะครับรวมถึงในคลิปนี้ด้วยนะครับก็แนะนำนะครับให้ไปดูนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังโดยย่อละกันเนาะก็คือว่าคุณ Hans Rosling เนี่ยเป็น founder นะครับขององค์กรหนึ่งนะครับชื่อว่า Gapminders เนาะซึ่งมีการรวบรวม Data ที่เป็น international นะครับของประเทศต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น GDP Life Expectancy นะครับอายุขัยเฉลี่ยของคน หรือว่าเป็นพวกpopulation แล้วก็นำ metric ที่สำคัญเหล่านั้นเนี่ยมา cross กันนะครับแล้วก็เพื่อหา insight ซึ่งในคลิปวิดีโออันนี้เนี่ยคุณ Hans Rosling เนี่ยพูดถึงทฤษฎีที่ว่าอายุขัยเฉลี่ยของคนเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กับรายได้ของคนในประเทศนั้นๆ หรือเปล่านะครับก็ insight เป็นยังไงแนะนำให้ไปดูเอาเองนะครับหรือว่ารอดูตอนท้ายคลิปก็ได้เดี๋ยวเราลองมาทำกันดูนะครับผมสำหรับที่ขึ้นมาให้บนหน้าจอนี้เนาะก็คือเว็บไซต์ Gapminders นะครับข้างในเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้มีแค่เรื่องของ Data ที่ผมเล่าไปเมื่อสักครู่เนาะคุณ Hans Rosling เนี่ยมีการเขียนหนังสือเล่มหนึ่งออกมานะชื่อว่า The Factfulness นะครับมีหนังสือแปลเป็นไทยนะครับแปลว่าอะไรจริงๆแล้วโลกเราดีขึ้นทุกวันนะครับก็เป็นหนังสือที่พูดถึง negative instinct นะครับหรือสัญชาตญาณที่มีต่อเรื่องร้ายๆของคนเรา คือเวลาเราเห็น Data ที่เป็นแบบเทรนด์แบบ slope ขึ้นหรือแบบเรื่องตัว big number ที่มัน ตัวเลขที่มันดูน่ากลัวอะไรเงี้ยเราก็มักจะแบบเกิดความวิตกกังวลใช่ไหมเนาะแต่ก็โดยภาพรวมของทั้งโลกแล้วจริงๆแล้วเนี่ยโลกมันดีขึ้นทุกวันนะครับก็ในเว็บไซต์ Gapminder เนี่ยธีมของเขาณปัจจุบันเนาะคือตัวนี้มันเป็นฟีเจอร์ที่เขา add เข้ามาทีหลังเนาะสมัยก่อนไม่ได้มีนะครับก็เขาบอกว่า you are probably wrong about นะคุณอาจจะเข้าใจผิดเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ก็ได้เนาะเกี่ยวกับ global warming เกี่ยวกับ plastic in ocean นะครับแล้วก็เราสามารถเข้าไปทำ quiz เรื่องพวกนี้ได้แล้วเขาก็จะมีผลการวิเคราะห์มาให้ว่าเอ้ยจริงๆแล้วคุณไม่ได้เข้าใจถูกตามที่ Data มัน represent ออกมานะอะไรประมาณนี้นะลองก็ไปเล่นดูได้เนาะ ทีนี้วันนี้เราก็จะพูดถึงตัว Data เนาะ animating data นะครับบนเนี้ยเขามีเครื่องมือนะครับเขามีคล้ายๆ BI นี่แหละ ให้เราสามารถ explore data ของเขาได้ด้วยนะครับ ใครสนใจสามารถลอง search YouTube ได้นะครับ Gapminder วิธีใช้ภาษาไทยก็ได้ มีคนทำคลิปลงไว้ให้เนาะแต่วันนี้เราจะมาเจาะลึกนิดนึงนะครับ ไม่ลึกมากนะครับ เรามาเจาะแล้วก็ดูภาพรวมของตัว Data ที่มีการรวบรวมแล้วก็การใช้งานนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเนาะแน่นอนเนาะพอเราพูดถึงตัว Data เนี่ยเขาก็มี document ซึ่งหนึ่งสิ่งเลยที่จะเกิดขึ้นนะครับ เมื่อคุณมีการรวบรวมแล้วก็เผยแพร่ Data ที่เป็นลักษณะของ Open Data ลักษณะนี้ก็คือคำถามเนาะก็มักจะมีคนถามแหละ คือเขาเขียนไว้เลยว่า Data ที่เขารวบรวมเนี่ย คือเขาเอารวบรวมมาจากหลากหลายแหล่งนะครับ แล้วก็เอามาผสมรวมกัน เพราะว่าแหล่งที่ 1 อาจจะมี missing บางส่วน แล้วก็แหล่งที่ 2 อาจจะสามารถ fill in ส่วนที่ขาดหายไปได้ แต่ก็มี missing อีกบางส่วนต้องไปเอาแหล่งที่ 3 มาเติมอะไรอย่างนี้เนาะ ซึ่งใน documentation ของเขาเนี่ยเขาก็จะเขียนไว้เลยว่ามันมีเกิดขึ้นแน่นอนนะครับในเรื่องของพวก missing ต่างๆ แล้วก็ความผิดพลาดในตัว data point บางอย่างเนาะเขาก็จะบอกไว้เลยว่าเขาเนี่ยแบบ comfort มากนะครับที่จะรับรู้ถึง error เหล่านั้นเนาะก็คือว่าเขาเปิด Open มากๆนะเปิดให้ communities เนี่ยสามารถมีการแจ้ง feedback เข้ามาได้นะเพื่อมีการ improve ตัว data ของเขานะครับก็ในนี้เขาก็เขียนไว้เนาะบนนี้เนี่ยสมัยก่อนนะเท่าที่ผมจำได้มันไม่ได้มีเยอะเท่านี้เนาะแต่ว่าตรงนี้เราจะเห็นเลยว่ามี Data ที่เกี่ยวข้องกับคนแล้วกันเนาะแบบเนี่ย babies per woman อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ GDP พูดไปแล้วเนาะ HIV เนาะ HIV นี่ผมยังไม่เคยเล่นไว้ว่างๆ ไม่ใช่ว่างๆ ไว้เดี๋ยวรอสัก EP หนึ่งเดี๋ยวลองมาเล่นกันดู ของเราวันนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะเดี๋ยววันนี้เราจะโฟกัสไปที่ตัวที่เป็น GDP per capita แล้วก็ตัวที่เป็น life expectancy นะครับผมพอเราคลิกเข้าไปในนี้เราจะเห็นเป็น document นะครับของแต่ละ metric นะครับตัวนี้ก็คือเป็น GDP per capita นะครับเวอร์ชันที่ 31 แล้วนะครับมีการ revise มา 31 เวอร์ชันนะครับ ตรงนี้ก็จะเขียนมาให้ว่าเขาเอาซอสมาจากไหนบ้างเนี่ยเขาก็จะเขียนว่า period ของ 1990 จนถึงปี 2022 เนี่ยก็คือเอามาจาก World Bank นะครับ แล้วก็ 1820 จนถึง 1990 นะครับ ก็คือเป็น Madison Project Database นะ World Bank เนี่ยเคยประกาศออกมานะครับว่า Data ที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจโลกเนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมด 3 แหล่งนะครับที่ได้รับการยอมรับว่าแบบว่าดีมากนะครับหนึ่งก็คือตัว World Bank เอง <laughs> ก็ไม่ได้ชมตัวเองนะWorld Bank เองกับ IMF นะครับทำร่วมกันเนาะแล้วก็ Penn เนี่ยนะ Penn World Table ก็คือมาจาก University of California นะครับแล้วก็ตัว Madison Project Database เนี่ยถ้าอ่านผิดขออภัยนะฮะมาจาก University of Groningen นะครับที่เนเธอร์แลนด์นะฮะชื่อเท่มากนะฮะเป็นการเริ่มต้นด้วยคุณเมดิสันนะฮะมีการรวบรวม Data ที่เกี่ยวข้องกับ Economic ขึ้นมานะครับมหาวิทยาลัยโกนิงเกนนะครับสวยมากนะครับ ใครสนใจก็ลองไป search Google Map ดูได้นะครับ เป็นมหาวิทยาลัยที่มีหน้าตา น่าไปเที่ยวมากนะฮะ ก็ในนี้เนี่ยก็คือจะมีเวอร์ชันต่างๆนะครับ แล้วก็รวมถึงมีการทำ prediction ด้วยเนาะมีการทำ prediction ให้เนาะมีทฤษฎีเนาะอันนี้ขออนุญาตไม่ลงลึกแล้วกันนะฮะ อันนึงเลยที่แบบว่าผมคิดว่าน่าสนใจมากสำหรับเรื่องนี้ <laughs> คือผมก็ไปอ่าน paper ของเขานะครับนี่ก็คือ paper ของเขานะครับมีทั้งหมด 45 หน้านะครับมันมีคำหนึ่งนะครับที่ผมชอบมากเนาะ guesstimated เนาะคือเขาบอกว่า Data บางชุดมันไม่มีจริงๆนะครับแล้วก็โดยเฉพาะ Data ที่แบบเก่ามากๆอย่างนี้เนาะก็เลย ต้องใช้วิธีการแบบคาดเดา แต่เขาก็ไม่ได้แบบเดาขึ้นมาแบบ fill data โดยแบบใช้แบบความรู้สึกหรอกเนาะเขาก็มีทฤษฎีในการค้นหานะครับมีสูตรคำนวณต่างๆเนาะใครอยากลงลึกทางสายนี้เนาะก็แนะนำนะฮะให้ลองไปอ่านกันได้เนาะแน่นอนเนาะอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของตัว life expectancy นะครับ อันนี้เป็นหน้าตาของ document ของ life expectancy นะครับ บอกให้ว่าในช่วงเวลาไหนเป็นการรวบรวม Data จากแหล่งไหนบ้างนะครับ แล้วก็เอามารวบรวมอย่างไรอะไรอย่างนี้นะเขาก็จะมีเขียนไว้ให้นะครับ ลองไปศึกษากันได้ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอ่านกันจนจุใจแล้วเนี่ย เราสามารถกดเนาะตรงนี้มันจะมี Data นะครับ แล้วก็ลิงก์ไปที่ spreadsheet ได้นะอันนี้เราลองไปดูตัวที่เป็น expectancy นะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชัน14 เนาะ เป็น life expectancy dataset นะครับ ในนี้ก็จะมีรายละเอียดเขียนบอกให้ ก็สำหรับใครที่แบบต้องการเอา Data ไปใช้เนี่ยก็คือผมคิดว่าใช้ได้นะครับ สามารถใช้ได้เนาะแล้วก็อย่างเว็บไซต์ใหญ่ ๆ ที่แบบมีการทำคอนเทนต์เนาะเกี่ยวกับ Data ที่เป็น international ต่างๆเนี่ยก็คือ Gapminder ก็คือเป็นหนึ่งใน Data Source นะครับถ้าเกิดใครได้ดูคลิปที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นคลิปเรื่องของตัว GDP กับ Carbon Dioxide Emission ก็มีการอ้างอิงถึงตัว Data Gapminder ชุดพวกนี้ด้วยนะครับใน Google Sheet ชีตนี้เนี่ยก็มีการทำ Data Table นะครับเป็นตามชีตเนาะแบ่งเอาไว้ให้เนาะ data forward by year เนาะนี่ก็คือแบบ aggregate เนาะรวมค่าเฉลี่ยของทั้งโลกนะครับออกมาให้แล้วเรียงตามปี อันนี้ก็คือแบ่งตาม region นะครับ for region เนาะแล้วก็ data for country นะก็คือแบ่งไปตามประเทศเลย แต่ถ้าเกิดว่าใครจะฝึกในการทำการ process data การทำ manipulate data นะครับผมก็จะแนะนำเป็นชีตข้างหลังล่ะนะฮะ อ่ะตรงนี้นะฮะก็คือชีตสุดท้ายเลยเนาะ data legs in columns นะฮะตรงนี้เนี่ยเขาจะแบ่งคอลัมน์เนาะเป็นไปตามปีแบบนี้เนาะหรือ sub data เราเรียกว่า pivot นะครับ pivot y เนาะก็คือแบบ pivot ให้มันแบบไปในแนวนอนนะครับคอลัมน์มันก็จะเพิ่มไปตามปีเรื่อยๆแหละนะฮะถ้าเกิดว่าเราดูในชีตเนี่ยก็คือมีการ predict ไปจนถึงปี 2100 นะครับหรือประมาณ 75 ปีข้างหน้าเนาะแล้วก็ย้อนหลังไปจนถึงปี 1800 นะครับ Data set ชุดนี้ก็คือ 300 ปีเนาะทีนี้เวลาเราใช้งานเนี่ยเราก็จะมีการ pivot อันนี้เรียกว่า pivot เนาะอีกแบบนึงก็คือ stack นะฮะอย่างถ้าเกิดว่าเป็นชีตตรงนี้นะที่เป็น data for year เนี่ยคือเขา stack ลงมาให้แล้วก็คือแต่ละประเทศเนี่ยมันจะต่อท้ายเพื่อนไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้เนาะก็คือเรียงเป็น stack เราตรงนี้เราก็จะได้จำนวน row ที่เยอะเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบ pivot เนี่ยเราก็จะได้จำนวนคอลัมน์ที่เยอะนะครับวิธีการเอาไปใช้งานนี่ไม่เหมือนกันเนาะก็สั้นๆก็คือว่าสำหรับ pivot by เนี่ยก็มักจะนิยมใช้ในการทำพวกมันชื่ออะไรนะ combo chart นะครับ combo chart ก็คือไม่ใช่น้ำชา kombucha อ่ะเออช่างมัน skip skip นะฮะอย่าไปสนใจมากอ่ะสำหรับ combo chart นะก็คือบอกว่าเฮ้ยปีนี้เอาเป็นเส้นสีเหลือง ปีนี้เอาเป็นบาร์อะไรเงี้ยก็คือเป็นการผสมกันระหว่างบาร์หลายๆแบบเนาะมี tools หลายตัวที่แบบสามารถทำ combo chart ได้อย่างง่ายนะครับแต่ว่าวันนี้เราไม่ทำกันนะอ่ะอันนี้ก็คือเป็น data life expectancy นะครับซึ่งก็สามารถดาวน์โหลดออกมาได้นะครับบนนี้เนาะเขาเปิดเป็น Public นะครับเป็น View Only เนาะอีกตัวหนึ่งก็คือตัวที่เป็น GDP นะครับ GDP per capita นะฮะอ่ะตรงนี้เนาะก็เหมือนกันนะฮะก็คือเป็น about เนาะเป็นรายละเอียดของ Data ชุดนั้นๆนะฮะแล้วก็แบ่งเหมือนกันนะครับ เป็น world เป็น region นะครับ เป็น country นะครับ aggregate มาให้นู่นนี่นั่นเลย แล้วก็มี group mapping อะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือเวลาผมทำอ่ะ อันนี้เป็น trick เล็กๆ น้อยๆเนาะก็คือเวลาเราทำ Data ที่เกี่ยวข้องกับพวกชื่อประเทศอะไรเงี้ย บางทีเราจะไปเจอชื่อแบบว่าสะกดผิด สะกดถูก สะกดไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย ก็ผมอาจจะใช้ Data ของ Gapminder ตรงนี้เป็นตัวตั้งต้นเสมอนะครับในการแบบแก้ไข spelling ของชื่อที่เขียนไม่เหมือนกันนะครับ เพื่อให้ Data มันสามารถเอาไปจอยกันได้เนาะแล้วก็เราเอา GDP ไป cross เราเอา life expectancy อะไรเงี้ยไป cross นะครับ ก็ถือว่ามีประโยชน์มากนะครับ นี่ก็คือเป็นหน้าตาของ Gapminder เนาะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองทำ visualization กันนะครับบน Tableau นะครับเหมือนเดิมนะฮะวันนี้เราก็ไป Tableau เหมือนเดิมเนาะบน Tableau นะครับก็วันนี้เราไม่ไปอะไรที่มัน advanced นะเรามาลอง explore data แบบเร็วๆกันดูนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็มีการไปดาวน์โหลดตัว GDP per capita นะครับเวอร์ชัน31 เมื่อสักครู่นี้แหละนะครับแล้วก็ตัวที่เป็น life expectancy นะครับ dataset เวอร์ชัน14 ออกมานะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็คือจะใช้เป็น country นะครับ etc by year เนาะของทั้งคู่นะครับแล้วก็เอาเข้ามาแล้วก็ให้มันสร้าง relationship ระหว่างทั้ง2 table เข้าด้วยกันนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะใช้เป็นถ้าเกิดเราคลิกตรงนี้เนาะก็คือตรงนี้ผมจะจอยด้วยตัว geo นะครับ name แล้วก็ time นะครับนี่ก็จะเห็นว่าเป็น geo ก็คือเหมือนเป็นชื่อย่อของประเทศนะครับอัฟกานิสถานก็คือย่อเป็น AFG นะครับแล้วก็อัฟกานิสถานนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นปีนะครับปีนี้เขาไม่ได้ทำมาเป็นเดทเนาะคือไม่ใช่บอกว่าเป็นวันสุดท้ายของปี 1800 อะไรอย่างนี้จริงๆ มันจะเห็นเป็นตัวเลขกันก็ตรงนี้เปลี่ยนเป็น string นะครับทีนี้เวลาตอน dev เนี่ยก็ตัวหน้าชีตของเราเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองลอกเราจะลอกงานของคุณ Hans Rosling ดูนะครับว่าเราจะทำได้แบบไหนบ้างนะฮะวิธีการก็ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะเอา life expectancy นะครับใส่ไปที่ row ก่อนนะครับแบบนี้เนาะแล้วก็ต่อมาเราก็จะเอาGDP นะเอา income แล้วกันเนาะ income นะครับใส่ ที่คอลัมน์นะครับให้เป็น cross กันระหว่างแกน x กับแกน y เนาะแบบนี้เนาะทีนี้เราก็จะเอาตัวชื่อประเทศนะครับใส่เป็น detail ปึ๊บแบบนี้เนาะซึ่งตรงนี้เราจะเห็นเลยว่าค่าของ dot ทั้งหมดเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเชิดเทรนมันเชิดไปทางด้านขวาข้างบนเนาะเราก็ลองเอา trend line มาใส่ปุ๊บเนี่ยก็คือไปทางด้านขวาแบบนี้เนาะก็จริงๆแค่เนี้ยเราก็เห็นแล้วว่ายิ่งประเทศที่มี income per person สูงรายได้ต่อหัวเยอะนะครับก็ยิ่งมีอายุขัยเฉลี่ยเนี่ยสูงตามไปด้วยนะครับแต่ก็ไม่ใช่ในทุกๆเคสเนาะเพียงแต่ว่าบน visualization อันนี้ตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ได้มีการแบ่งปีนะครับเราก็ต้องเอา time เนี่ยมาใส่เป็นเพจด้วยปึ๊บแบบนี้นี่นะฮะตรงนี้เราก็จะได้เพจออกมาละเราจะได้ time ขึ้นมาตรงนี้เนาะซึ่งเราสามารถ animate มันได้นะครับก็คือเลือกเลื่อนปีไปเรื่อยๆได้นะครับเพื่อดูว่าการเปลี่ยนแปลงของเทรนด์มันเป็นยังไงนะครับผมขออนุญาตนะครับ skip ไปถึงปี 2000 ปี 2000 เลยล่ะนะฮะนะตรงนี้ก็คือปี 2000เนาะเปลี่ยน shape นิดนึงนะครับเป็นสักสีทึบอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็เอาให้มันจางๆหน่อยนะครับก็คือการที่เราทำจุดให้มัน transparent เนี่ยมันจะทำให้เราเห็นความเข้มของจุดที่มันซ้อนกันอยู่เนาะไว้เดี๋ยวว่างๆคุยเรื่องนี้ดีกว่านะว่างๆอีกแล้ว <laughs> ทีนี้ถ้าเกิดว่าตรงนี้คือเราแบ่ง1จุดก็คือ1ประเทศเนาะสมมติเราดูอย่างนี้ก็คือโหโมนาโคนี่คือแบบ income per person นี้สูงมากเขาทำอะไรโมนาโคอันนี้ไม่ทราบจริงๆนะใครรู้ก็คอมเมนต์ได้นะครับแล้วก็มี life expectancy ที่ค่อนข้างสูงนะครับอายุเฉลี่ยประมาณ 78-79 ปีนะครับประเทศที่มีอายุขัยเฉลี่ยสูงสุดเนาะนี่ญี่ปุ่นอยู่นี่นะฮะญี่ปุ่นนี่สูงสุดนะครับอยู่ที่82 ปีนะครับ income per person ก็คือ 36,000 เหรียญต่อคนนะครับเป็นเหรียญนะครับเป็นดอลลาร์นะครับนี่ซานมาริโนนะฮะลักเซมเบิร์กนะอย่างที่เรารู้เนาะก็ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรากด play ตรงนี้เนี่ยขออนุญาตเป็นคลิกแล้วกันเนาะ play มันจะช้ากว่าคลิกนะนี่เราก็จะเห็นว่าเทรนด์ของมันนะ slope มันน้อยลงเรื่อยๆถูกไหมอันนี้เราเลื่อนอันนี้ก็ได้นะนี่เหมือนแอนิเมชันเลยนะอันนี้นี่มันมีดาวตกเกิดขึ้นตรงนี้นะนี่เห็นไหมนี่ก็คือฮ่องกงนะครับคือฮ่องกงเนี่ยขึ้นว่า life expectancy เป็น0นะครับซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้ควรจะเป็น data ที่ควรจะต้องตัดทิ้งเนาะมีการ filter out ออกเนาะก็เมื่อกี้เราไม่ได้ทำการ clean data เข้ามาก่อนนะเราได้แบบดิบๆเราก็ใช้แบบนั้นไปเลยนะครับเราจะเห็นว่าตรงนี้คือปี 2027 นะฮะนี่เนาะแล้วก็ฮ่องกงก็ยังอยู่ข้างล่างตลอดเนาะเราจะเห็นว่าใน prediction ของ Gapminder เนี่ยก็จะบอกว่าอายุขัยเฉลี่ยของคนเรามันสูงขึ้นแหละนะครับก็เป็นไปตาม research หลายๆอันเนาะที่ว่าแบบอายุขัยเฉลี่ยของคนเราในอนาคตมันก็จะยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆเนาะแล้วไอ้ตอนที่ผมทำอันเนี้ยผมก็คิดว่าเอ๊ะแล้วประเทศไทยเราอยู่ตรงไหนเนาะถูกไหมอ่ะอยากรู้ป่ะ <laughs> เราย้อนกลับไปตรงนี้เนาะก็เลยไปสร้างเป็น field อีก field หนึ่งขึ้นมาชื่อ Thailand เนาะวิธีการก็ง่ายๆนะครับ ตรงนี้ผมก็บอกว่าถ้าเกิดว่า name เท่ากับ Thailand นะครับให้ขึ้นเป็น th นะครับแล้วก็ถ้าเกิดไม่ใช่ก็ให้เป็น null นะครับวิธีการก็คือเดี๋ยวเราก็ลากเอาตัว Thailand นะครับมาใส่ที่ label ตรงนี้ปุ๊บเข้าไปนะครับ Thailand อยู่ตรงนี้นะ <laughs> มันอาจจะแบบทับกันเยอะนะฮะอันนี้เราลองเอาตัวGDP total นะครับมาใส่เป็นสีเอ้ยมันจะไม่ใส่เป็นสีเราใส่เป็นใส อย่างนี้อาจจะเห็นชัดขึ้นเนาะเมื่อกี้ mark มันคงไอ้จุดมันคงแบบทับกันซะเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะก็คือเราก็อยู่กลางๆนะครับ แต่ว่านี่คือปี 2052 นะครับกลับไปปี 2010 แล้วกัน เราอยู่ตรงนี้นะครับ อายุขัยเฉลี่ยของคนไทยนะครับ 77 ปีนะครับ income per person เนาะก็คือ 14,000 เหรียญนะฮะ หรือประมาณกี่บาทวะ400,000ถึงใช่ไหมเออ น่าสนใจนะไปเดี๋ยวไปดูกันต่อ GDP เนาะ970,000 ล้านนะครับอ่ะตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่ากราฟเนี่ยมันค่อนข้างกระจายตัวเนาะค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งประเทศส่วนมากเนี่ยก็คือมันไปกระจุกอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ แล้วก็รวมถึงว่ามันคงมีค่าบางอันที่มัน outlier ที่มันกระโดดเด้งออกมาตรงนี้เนาะ อันนี้เราก็อาจจะเพื่อให้เราเห็นกันชัดขึ้นนะฮะ ก็ผมอาจจะขออนุญาตนะครับ โฟกัสลงไปที่ประมาณสัก 150,000 เหรียญแล้วกัน อ่ะ โอเค ดีขึ้นไหมอ่ะดีขึ้นนิดนึงนะฮะเอาเป็น 100,000จริงๆเมื่อกี้โมนาโคเราเกิน ไม่เป็นไรนะครับอ่ะตรงนี้นะก็จะเห็น slope ที่มันชัดขึ้นนะครับ ก็สำหรับคนที่มี Data หรือว่าแบบจะใช้ Data ในลักษณะประมาณอย่างนี้ ก็สามารถเอาตัวเพจเนี่ยที่เป็นอนิเมะเนี่ยมาลากดูได้นะครับ เพื่อหา Insight แบบนี้ดูนะครับว่าเฮ้ยเทรนด์มันมีการเปลี่ยนแปลงไหมอะไรบ้างที่มันการกระจายตัวของ Data Point ของเรามันเป็นแบบไหนนะสนุกมากนะนี่แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะฮะ <laughs> อีก trick หนึ่งแล้วกันนะครับก่อนจากเนาะก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมมักจะพูดในเลคเชอร์นะครับก็คือเรื่องของการใช้ high dimensional นะครับ high dimensional เนี่ยอย่างที่เราเห็นบน visualization เนี่ยเรามักจะคิดเป็น 2D เป็นหลักก่อนเสมอเนาะก็คือเป็นแกนอะไรแกน x กับแกน y ถูกไหมทีนี้เวลาเรา add พวก dimension ที่มันเพิ่มเข้าไปเนี่ยบน Tableau เนี่ยก็คือได้แก่อะไรสี size label shape พวกนี้ก็คือถือเป็น dimension ที่เพิ่มขึ้นมาจากแกน x กับแกน y ถูกไหมซึ่งในกรณีนี้เนี่ยเราใช้ GDP เนี่ยเข้ามาเป็นขนาดของตัว point นะฮะความสำคัญของการใช้ในลักษณะนี้มันมีหลักการอยู่นิดหนึ่งนะฮะก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราเห็น visualization อันไหนเนี่ยที่กราฟมันตัวเลขยิ่งมากยิ่งใหญ่อะอันนั้นเนี่ยในขั้นต้นเนี่ยเราอาจจะสันนิษฐานได้เลยว่ามันเป็น value ที่มีความสัมพันธ์กันนะครับหมายถึงว่าพอ value หนึ่งเนี่ยมากอีก value หนึ่งก็มากตามอ่ะการใช้ไซส์หรือสีอ่ะมันอาจจะไม่ได้ deliver insight บางอย่างให้กับเรานะครับอย่างในกรณีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราบอกว่า income per person มันสูงแล้วเกิดไอ้ก้อนทางด้านขวาเนี่ยมันมี GDP ที่สูงด้วยเนี่ยก็คือมันอาจจะทำให้เราเห็น insight ได้น้อยลงแล้วกันนะฮะเพราะว่าอย่างในกรณีนี้เราจะเห็นว่าประเทศที่มี dot ขนาดใหญ่อะไม่ได้มี income per person สูงเสมอไปนะครับรวมถึงว่าประเทศที่มี GDP ต่ำนะครับอาจจะมี life expectancy ที่สูงกว่าประเทศที่มี GDP สูงก็ได้เนาะอันนี้ก็คือถ้ายกตัวอย่างง่ายๆคืออย่างนี้ก็คือสิงคโปร์เนาะอยู่ top เลยนะครับของปี 2100 อีก 75 ปีข้างหลังสิงคโปร์คือ life expectancy กับ income นี่สูงมากนะครับแต่ GDP แบบว่าน้อยใช่ไหมเพราะประเทศเขาเล็กเนาะในขณะเดียวกันในอินเดียโอ้โหอินเดียนะฮะก็ปัจจุบันก็คือเป็นประเทศที่มาแรงใช่ไหม GDP ใหญ่มากนะฮะแต่ว่า life expectancy เนี่ยก็คืออาจจะอยู่ในช่วงกลางๆ เมื่อเทียบกับทั้งโลกก็ income per person ก็อยู่ระดับกลางด้วยละกันนะครับอ่ะประมาณนี้นะฮะก็ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ Rosling คุณ Hans Rosling นะอ่ะเช็ดเหงื่อกันคือผมคิดว่าเดี๋ยวแป๊บนึงย้อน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  เอ๊ะทำไมไม่ขึ้น